เอ๊ะ มีใครคุ้นๆเกมนี้บ้างไหมคะ ซึ่งเป็นเกมใหม่ แนวประมาณแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่ เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม แววตาจมูกรองเท้าอะไรได้หมดเลยนะ นี่อันนี้มาเสื้อผ้าเลย เออน่ารักอ่ะ นี่นี่ก็คือกางเกงเนาะ ใส่สีเหลืองเลย รองเท้าหน่อย อู้ แมวเหมียวสีชมพู สีชมพูหวานแหวว รองเท้าแตะใช่ป่ะ นี่น่ารัก เฮ้ยไม่ใช่รองเท้าแตะ มันเป็นส้นสูง <laughs> มีกระเป๋าด้วย นี่กระเป๋า โอ้สีแบบหวานแหววมาก โอ้สีผมได้ด้วย เอาละ เอาละ ดีอะ สีฟ้า แจ่มๆ นี่ อุ้ยหวานอะ น่ารักมากเลย ถืออะไรวะนั่น อ๋อ ถือพัดลม มีหูด้วย หูเล็กหูใหญ่ เออ มีปากแมว ปากจุ อ้าว ไปอีก